เหมือนจะมีเสียงตีนนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายไปดิ กระจอก ก็ไม่เท่าไหร่นะครับทุกคน ผมก็ตึงอะครับ สวัสดีครับผมคาบูคาบอนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกม bloodstrike นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโหมดจัดอันดับกันนะครับ เป็นโหมดจัดอันดับ ผมจะเล่นคนเดียวนะครับ ในจัดอันดับทีมนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะเลือกเล่นคนเดียวเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องทำคลิปอะไรนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นเกม bloodstrike ให้ทุกคนดูกันนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่แบบ เพิ่งเคยเห็นคลิปผมนะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ นี่ เข้ามาในเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น spy นะครับ นี่ตัวละครมันสุดยอดจริงๆเลยนะครับ มี skill นะครับ แบบ แยกร่างนะครับ เพราะว่ามันเป็น spy แต่ว่าตอนอัปเดตแรกๆนะครับ มันจะเป็นแบบ การล่องหนนะครับ แล้วก็เก็บเสียง ล่องหนแล้วมันก็ถือปืนสั้นนะครับทุกคน ปืนพกอะ Desert อะ ปกติถ้าเป็น spy สมัยก่อน ก็จะลงไปกันเลยนะครับ ภาพเหมือนจะโดดแต่มันไม่โดดนะครับทุกคน นี่ รอลงนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าบ้านผมไมค์ผมมันไม่ค่อยจะไอ้นี่ครับกันเสียงจากข้างนอกเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีเสียงนกเสียงอะไรบ้างนะครับ ทุกคน เฮ้ยมีคนว่ะ เอ้ย มาดูกันว่าปืนพกจะฆ่าเขาได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะบอทนะครับ เพราะว่าแรงผมก็ต่ำนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชียโคตรแรง ใช่บอทไหมเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่บั๊กอีก ไม่เท่เลย เดี๋ยวนะ เหมือนจะมีสองคน นั่นไง เฮีย skill อีก เอ้ยมันเขาไม่เลือก skill เอ้ย bug อีกแหละ มันจะเป็น อะไรสักอย่างอะเหมือน Call of เอ้ย Warzone นะ เหมือน Warzone เป็น เอฟเฟกต์การฆ่าหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ผมว่าจะลองเล่น พวก snipe ดูนะครับว่า ผมก็ไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่เลยครับ snipe ผมก็จะลองเล่นดูนะครับ อัดหัวไปทีนึง ตายไปดิ โอ้ไม่เท่าไหร่นี่ว่า เชี่ย ผมว่าน่าจะเป็นบอทนะครับทุกคน ผมว่าใช้ปืนนี้ดีกว่านะครับ โอเค โอ้ ยาไอ้นี่อีกแหละชุบ ตอนเราล้มมันจะแบบฉีดยานะครับ เฮ้ยมัน drop เยอะจังวะ อุปกรณ์ อะไรวะต่อสู้อ๋อมันจะเป็น airdrop นะครับ แต่ผมไม่ดีกว่าผมเอาไปซื้อ ไอ้เกาะครับเอาเลเวล ตอนนี้เกาะผมก็เลเวล4นะครับทุกคน ไม่ค่อยมีคนว่ะ เมื่อกี้ก็ฆ่าไปแล้ว3ตัว อาจจะมีเสียงข้างนอกเข้ามานะครับ แถวบ้านมีแข่งกีฬาด้วย แล้วก็ลมก็พัดโคตรแรงเลยวันแบบเดือนนี้ หนาวหนาวนะครับ เฮ้ยตรงนั้นมัน มีดาบนะครับทุกคน แต่ว่าผมไม่เอาหรอกครับผมจะลองเล่น snipe กับปืนธรรมดาก่อน ไม่มีคนว่ะ เดี๋ยวจะใช้ snipe ยิงนะครับ ไม่โดนว่ะ ไม่โดน เปลี่ยนปืนเลย ยิงไม่โดนนะครับทุกคนเอา AK ดีกว่าเฮ้ยศูนย์นัดเหมือนจะมีคนนะครับ ไปไหนวะ อุ้ยปั๊มยาก่อน แทบจะแบบเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่เพราะว่าเกาะผมเลเวล <laughs> 5นะครับ พูดแบบติดขัดนิดนึงผมไม่เอาหรอกครับลูกสอง วงจะบีบแล้ววะ ยาอีกแล้ว เฮ้ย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  ยิงหัว ล้มไม่ดีเอ้ยไม่ล้มนี่หว่า ผมก็ขอเข้าวงก่อนแล้วกัน เหมือนจะมีตัวนะครับแถวนี้ ปีนไม่ได้โอ้ มันสูงเกินไปนะทุกคน เปิดตาล่าเลยครับ เฮ้ยสไนไม้ว่ะ ใช้นี่ดีกว่าแต่มันไม่มีสโคปไปดิ แต่ว่ายิงเร็วอยู่แต่ว่า ยิงไม่ค่อยได้ต่อเนื่องนะครับ ยิงจังช้า ไม่ค่อยมีตัวนะครับทุกคน โอ้ตรงนั้นก็ดาบ drop นะครับ แต่ว่าผมไม่เอาดิ เคยใช้แล้ว มันดีอยู่แต่ว่ามัน ยังไงไม่รู้เลย ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ แถวนี้ เฮ้ย หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปข้างบน ดูก่อนนะครับ ไหนดูดิ ไม่มีครับทุกคน น่าจะอยู่ข้างล่าง เฮ้ยนั่นไงครับสองตัวยิงกัน เอ้ายิงไม่ทัน ไปโดนทีนึง ตาย ตายไปดิ เฮ้ยยิงไม่โดน reload ช้าจังวะ สวย
Entering assassination state.
มีคนหล่อยครับทุกคน ปล่อยไป ปล่อย spy ไปเอ้ย เฮ้ย กว่าจะยิงเอ้ยไม่โดน เชี่ยโอ้ ปืนอย่างดีครับทุกคน ปืนโคตรดีครับ ประชดประชด เหมือนจะมีเสียงปืนนะครับ เฮ้ย เสียงเท้า ยิงเฮ้ย เอาจังหวะนี้ครับ เฮ้ย ไม่โดนอีกแล้ว เปลี่ยน AK ดีไหม ไม่เราจะใช้ เอ้า มันโดนยิงได้ไง เอาตรงนั้นนี่เองเชีย ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย มันยิงแรงจังวะ เปลี่ยนเลย ตาย ตายโอ้ย ไม่โดน เจอ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ บอกเลยครับ ผมมาโนหนึ่ง 8 คิวแล้วนะครับทุกคน ยิงโคตรแรงเลย แต่ว่ายิงไม่โดนนะครับ ผมมายิงไม่โดน เหมือนจะมีเสียงปืนนะแถวนี้ ใช่ไหม นั่นไง ยิงไม่โดนอีกแล้ว หนึ่งนัด นี่ สองนัด เฮ้ย โดนลาดครับทุกคน หนึ่งนัดโดน reload reload ยิง สองนัด <laughs> สามนัด ตาย skill ไปครับ แม่ผมนี่มันโคตรเทพ เฮ้ย ปืนอะไรวะสีแดงโอ้ยปืนแต่งวะ skin โคตรสวยครับทุกคน สุ่มได้จากตู้กาชา skill อีก ห้าไม่เอา ปืนแบบสวยครับทุกคน เฮ้ยสองตัวข้างหน้าวะครับ เอ้ามันยืนนิ่งทำไมครับผมว่าบอทแน่ๆเลย บอทเยอะ บอทเยอะ เฮ้ยกลัวจะ reload ครับทุกคน ยิงไปหนึ่งนัดกลัวจะไอ้นี่ ผมว่าขึ้นไปข้างบนดีกว่าเพราะว่าวงจะบีบแล้ว ตอนนี้ผมก็เก็บ kill ไปได้12 kill นะครับ ผมว่าผมจะเอา P90 มาเล่นนะครับเดี๋ยวไปดู AirDrop กันดีกว่า ซื้อมาเลยครับ10,000รอ AirDrop ลงนะครับผมจะเอา P90 ที่ผมจัดเสร็จไว้ มาเล่นนะครับ นั่นก็จะเป็นดาบนะครับแต่ว่าผมไม่เอานะครับผมเล่น P90 ดีกว่านะครับ ปืนระยะใกล้นะครับตอนนี้ผมอยู่อันดับที่83นะครับ ของยโสธรนะครับ ไม่ค่อยจะมีตัวเท่าไหร่นะครับแถวนี้ โอ้โห เลเวล ผมเลเวลแบบ max แล้วนะครับเลเวล6ไม่สามารถเก็บไอตัวเพิ่มเลเวลเกาะได้นะครับเลเวล ดาบอย่างสวยครับทุกคน มีกดมี skill ให้กดดูเลย เป็นรูปตา โอ้โหเก็บไม่ได้มันเป็น ที่เพิ่มเลเวลเกาะเฮ้ย โดน P90 มุมอัดไปดิ ตาย ตอนนี้เหลือ3คนนะครับ reload เหมือนจะมีนะครับแถวนี้เฮ้ยข้างหน้าครับทุกคน ข้างหน้าแปลกๆนะ นั่นไงนั่นไง เฮ้ยมันไปเร็วจังวะยิงไม่โดน ไปดักครับไปดักไปดัก ไปดักครับทุกคน มีเสียงเท้าทุกคน เฮ้ยในบ้านวะ ในบ้าน ตายไปตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับน่าจะคนละตีกัน มันอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นไปยิงมันดู ไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันลงล่างแล้วทุกคน เฮ้ยมันยิงผมมันยิงผม ไม่โดนอีกแล้วมันจุกเก่งจังเลยครับ ตายชนะครับบิน โอเคครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับเพราะว่าผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับ ชนะแล้วครับ แบบ GG ครับ สังหาร 15 ครับ damage 4,234 ครับ ผมก็เก่งอยู่แล้วนะครับทุกคน นี่ rank up เป็นแพลตินัมแล้วนะครับ rank แบบโกมันไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเค ผมจะพาไปดูอันดับผมนะครับ อันดับผมก็ สังหารก็3แต่ว่า P90 นั้นผมอันดับ 84 นะครับ เชื่อแล้ว ตอนนั้นผมบอกว่า 83 ผม 84 ครับ ในจังหวัดยโสธรนะครับ P90 ผมกดติดตามผมด้วยนะครับ